แล้วเรากลับมาว่ากัน เราพูดถึงอันนี้เนี่ยนะฮะคือ มันมีเนื้อหาของเพลงเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะฮะบ้าน ฝาพื้นคนละสีอะไรต่างๆเข้าใจว่าคุณนิติพงษ์หอนาคเธอคงแต่งเหมือนกับแย่ๆเรื่องการเมือง
อ๋อครับ ครับ
ต้องการให้คนไทยรักและสามัคคีกันมีความกลมเกลียวสมานฉันท์ ความจริงเขาส่ง MV มาให้แต่ว่าผมดูแล้วต้องขอเอาข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาใส่เข้าไปสักนิดหนึ่งคุณภาสิทธิ์
ประกอบแบบผสมผสาน
ถูกต้อง
ในสไตล์เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์
เพราะฉะนั้นไปดูนะฮะบ้านเราของเฉลียงสามฝ่ายเพลงที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ ใส่เหตุการณ์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาลองดูครับเชิญฮะ
ถึงยังไงบ้านเราก็เป็นบ้านเรา เสาเพดานประไดครบครัน
แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของกระแสความขัดแย้งนะคะ
เมื่อเวลาหิวก็กินแค่อิ่มก็เท่านั้น พอเวลาหมดวันก็นอนตรงนี้ ถึงบางทีบ้านเราโยไปเยมา ฟ้าเป็นรูก็ดูสวยดี แผ่นประตูพื้นหน้าต่างก็ทาคนละสี แต่ยังไงตรงนี้คือบ้านเรา
หัวหน้าบอกผมมีอยู่40นะครับแต่ผมอยากจะบอกความจริงหัวหน้าว่า
ถึงบ้านนี้พี่น้องจะเยอะแยะชอบคิดยุบยิบเยอะแยะตะแปะกายแล้วพี่น้องบ้านไหนไม่เคยทะเลาะกัน
มาอาจจะมากกว่านั้นนะครับหัวหน้า
ถึงบ้านนี้ข้าวของจะรกรกมีครกไม่ล้างมีผ้าไม่ได้ซัก รักบ้านนี้ถึงแม้ไม่ใช่บ้านในฝัน ถึงบางทีบ้านเราโยไปเยมา ฟ้าเป็นรูก็ดูสวยดี แผ่นประตูพื้นหน้าต่างก็ทาคนละสี แต่ยังไงตรงนี้คือบ้านเรา
คนที่ไม่ต้องการให้สงบคืนดี และก็เดือนหน้าก็จะเริ่มต้นเห็น ความพยายามอีกครั้งหนึ่ง
ถึงบ้านนี้ถึงแม้จะเล็กๆบ้านโน้นบ้านนี้เขาว่าเราไม่สวย บ้านเรานี่ไม่รวยตามเขาไม่ค่อยทัน
หนูไม่ได้โดดค่ะ หนูใส่ชุดนักเรียนมาอยู่บ้านอยู่บ้านเบื่อ
บ้านใครสวยรู้รักช่างเขาเราไม่ได้รักไปพักเราก็เหงา
เอ้าก็มันให้ความรู้อ่ะ มันไม่มั่วสุมอะไรอ่ะ
เราจะนอนที่บ้านของเราเพียงเท่านั้น
ตานี่เป็นอะไร
โดนงูรัด
ถึงบางทีบ้านเราโยไปก็เยมา ฟ้าเป็นรูก็ดูสวยดี แผ่นประตูพื้นหน้าต่างก็ทาคนละสี แต่ยังไงตรงนี้คือบ้านเรา แต่ยังไงตรงนี้คือบ้านเรา